สวัสดีครับ dragoNogarb ครับ วันนี้เราจะมาเปิดหาน้องหลินกันสักหน่อยนะครับผม เนื่องจากว่าเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ เนื่องจากว่า เขาบอกว่ามันรับประกัน3ทองแล้วใช่ไหม ตอนนี้เปิดแบบ 10+1 นะครับ ไม่ใช่เนียนร้านค้า โอ้จิ้มมั่วซั่วหมด <laughs> ไอเปิดแบบนี้ 10+1 นะครับ มันจะรับประกันได้การ์ดทอง3ใบอย่างน้อยนะครับ เป็นขั้นต่ำนะครับ แปลว่าเราจะต้องไม่เรียกว่าอะไร ไม่รู้สึกเสียดายเวลาเปิดได้ใบเดียวกับ2ใบอีกแล้ว เพราะมันจะไม่มีอะไรอย่างนั้นเกิดขึ้นอีกแล้ว มันเป็นการอัปเดตที่เหมาะกับผมมากครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ย ต้องพูดว่า ผมโชคดีนิดนึง ที่ <laughs> คือตอนแรกผมตั้งใจว่าผมจะทำคลิปเมื่อวานนะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมันยังไม่อัปเดต <laughs> ถ้าผมเปิดเมื่อวานเนี่ยวันนี้ผมคงร้องไห้นะครับ <laughs> โอเคอะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ด้วยการเปิดก่อนเลย วันนี้ไม่ได้ฟิวชั่นนะ เพราะว่าผมยังไม่ค่อยมีคู่ฟิวชั่นเท่าไหร่ เมื่อกี้ดูๆแล้วรู้สึกว่ายังฟิวชั่นไม่ได้ มาเปิดสัก 1,500 กัน เอาแค่ 1,500 ก่อนนะ ตอนนี้มี 4,000 นะครับ เอาแค่ 1,500 ก่อน soft ๆก่อนสำหรับ สัปดาห์นี้นะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ยุ่งยากมาก ไอ้ช่วงแบบไม่ใช่ยุ่งยาก ช่วงนี้ผมก็ยุ่งมากนะครับ โอเค มาลุยกันเลย คือเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ผมก็ต้องไปแข่ง Hearthstone นะครับ งาน Thailand Major นะครับ ก็อุ้ย4ใบ4ใบเขาบอกรับประกัน3ใบวันนี้ได้4ใบ ก็เลยต้องซ้อมแข่งกันสักนิดนึงครับช่วงนี้นะก็ใช้เวลาไปกับการซ้อมแข่งซะเยอะนะครับ ดำมา ออกมาเป็นใครวะแพนด้า ชิงเต๋า โอเค ต่อครับ นี่มันโคโค่ เปิดได้โคโค่อย่างนี้นะครับ ไอตัวใน เรียกว่าอะไรนะ สติกเกอร์ใช่ไหมไม่ใช่ จิ๊กซอว์เอสก็จะได้สะสมตัวละครไปด้วยนะครับ เดี๋ยว ลีน่าครับผม โอเค3แล้ว โอ้ขยะหมดเลย โอ้โห แดลิก มึง4ใบอย่างนี้มึงมาใบเดียวก็ได้นะ มาใบเดียวแต่เป็นตัวดีๆไม่ได้เหรอ โอเคครับ แพ็คที่1ไปแล้ว ต่อไป แพ็คที่2รู้สึกว่าผมจะเปิดได้4แพ็คนะ แล้วเดี๋ยวอาจจะต้องไปเคลียร์ที่มาเปิดอีก2แพ็คนะครับ มา3ใบรับประกัน โอ้โห ตกใจหมดนะครับ นึกว่าจะไม่ใช่ละ ได้3ใบพอดีเป๊ะเลยเนี่ย อย่างนี้แปลว่ากากหรือเปล่าเนี่ย ดีๆหน่อย ดีๆหน่อย โอ้โห ลูลิ ไม่เอา ดีๆหน่อย ออร่าไม่มีเลย นี่ใครโซอี ออร่า น้องลินกูไปไหน นี่มันกวนอู โอ้โห ลินเอ๋ย ลินรู้ไหมว่าถ้าลินมาอยู่กับพี่เนี่ยนะ สบายนะ วันๆนั่งเฝ้ามอนอย่างเดียวเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเนี่ย พี่ไม่เอาไปสู้หรอก พี่จะเก็บไว้สะสมไว้ประดับบารมี แค่มีน้องหลินอยู่ข้างๆ พี่ก็ดูแบบว่าสูงส่งขึ้นมากแล้ว มาเถอะ มาอยู่กับพี่เถอะ น่า สบายสบายรับรอง งานไม่หนักเลย นั่งชิวๆทั้งวัน เดี๋ยวใส่ของ full option ทำตัวเต็มตัวเลยเนี่ย ของเวทเยอะแยะ น่านะ มาเถอะ มาอยู่กับพี่เถอะ พระเอกมาแทน ไม่เอา นางเอกตามมาไหมนี่มัน monster ใคร โอ้ยน้องหลินเอ้ยโฆษณาชวนเชื่อขนาดนี้เชื่อพี่เหอะ อะไรเนี่ยลาเนียมา2ใบเลยอ่ะ อ๋อ รู้สึกว่า3ใบก็จริงนะแต่ว่ากากหมดเลยอ่ะไม่มีตัวดีๆเลยอ่ะ เขาให้3ใบก็ยังจะบ่นนะเราเดี๋ยวนะอาจจะดีก็ได้3ใบจริงๆ เฮ้ยต้องมาแล้วต้องมาแล้วมาหน่อยเถอะ โคโค่อีกแล้วอ่ะเฮ้ยแม่งอะไรวะโคโค่2รอบนะ เอ้ยขอตัวดีๆงามๆหน่อยนี่มันลูซี่ ไม่มีเลย โอ้นี่มันอาชอน อากอนด้วยแปลไทยเป็นอากอนเฉยเลยเขาเขียนว่าอาชอนนะครับผม โอเค เดี๋ยวกลับมา โอเคครับมาต่อกันมาพักเบรกกันสักนิดหนึ่งด้วยการฟิวชั่นก่อนนะครับ2คู่แล้วกันนะเมื่อกี้ผมเอาพวกมอน3ดาวที่ได้มาตีบวกนะครับก็ได้มาฟิวชั่น2คู่คู่พี่น้องเอลีนและเอลเลนนะครับมา ออกมาเป็นไผ่ไผ่ ลินเทโอลิโป้ไผ่ก็ได้ไผ่ก็ได้ไผ่ก็ได้ ยูอิไม่ใช่ <laughs> เอามาทำไมวะเนี่ยยูอิเอาไปทำ3-2แล้วนะเก็บโทปาสที่สูญเสียไปนะครับเอาคืนมา <laughs> มังกรกับเซอินดีไหมนี่นักฆ่ามังกรนะครับกับ <laughs> หน่วยพิฆาตปราบมารนักฆ่ามังกรกับมังกรนะผสมกันออกมาเป็นน้องลินแน่นอนอย่างนี้ลินจงเมอแทโอก็ได้ลิโป้ก็ดี ได้เป็นอู้สงครับโอ้โหกากเลยโอเคมาผสมไปอีก2ทีแล้วนะครับนี่เราไปเปิดอีก2แพ็คแล้วกันนะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะอะไรวะเนี่ย quest รายสัปดาห์จ้ะรับจ้ะรับจ้ะหมดแล้วจ้ะไปเปิด ตอนนี้กล่อง B แล้วเนาะเดี๋ยวดูหน่อยสิ เขาบอกว่ากล่อง B ได้ของไม่ดีใช่ไหมกับกล่อง A กล่อง A ของเยอะมากมายเลยนะครับเห็นมีคนบอกเปิดแล้วได้ล่างๆเยอะนะครับแต่เดี๋ยวผมไว้อาจจะลองเปิดดูนะครับกล่อง A อาจจะสะสมมาเปิดส่วนกล่อง S เนี่ย พูดตามตรงนะก็อยากได้นะแต่ถ้าได้นี้มาแล้วเปิดได้ ไออุปกรณ์ของกษัตริย์มาก็ดูงั้นๆเลยอะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะโอเคมาเปิดต่อดีกว่าอีก2แพ็คนะครับมา แพ็คที่5แล้ว วันนี้เราเอาแค่ 1,500 ก่อนนะหาน้องรินก่อนเบาๆ soft ๆก่อน4ใบรู้สึกว่าเขาอาจจะ fix ให้มันประมาณ 3-4 เยอะขึ้นเนาะหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าขั้นต่ำมันกลายเป็น3แทนแล้วนะ เจน เอ้ยเรโอ้โหเป็นไงเดาผิดเลย พูดผิดเลยนะครับห่างหายไปนานเมย์ครับผมมา อันนี้ลีโอไปดื่มเบียร์กันไหม ไอ้ดีๆหน่อยสินี่แพ็คหน้าโอซิกแพ็คหน้าแพ็คสุดท้ายแล้วนะครับแพ็คนี้ยังโอเคนะได้เป็น monster เยอะนะครับได้เป็นฮีโร่เยอะไม่ใช่ monster เยอะได้เป็นฮีโร่เยอะ มา สุดท้าย The last
The last
รินจงมา4ใบ5ใบเฮ้ยมาแล้วเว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 ้ย5ใบนะครับ ผมมีความรู้สึกว่า มันจะต้องมา ใช่ไหมอ่ะ มันต้องมีสงแสงอะไรบ้างอ่ะโหหลวงลีหลวงพี่มาสวดให้อย่างนี้ มาแล้วหลวงพี่มาสวดให้ก่อนเลย ดวงมาแน่นอน ยังมีโอกาสมาโอ้โหนี่ฮอกกินไม่เป็นไร ไปน่ามาเว้ยมาเว้ยใครวะใครวะ ใครอะดำด้วยดำด้วยเฮ้ยเดี๋ยวดำนี่มันต้องลิโป้เท่านั้นนะหัวอย่างนี้มาหัวอย่างนี้มา ลิโป้โอ้ย ได้มาแล้วลิโป้40ครับผม เฮ้ยเป็นไงพระสวดให้โอ้โหขอบคุณหลวงลีจริงๆเดี๋ยวทำเลยเนี่ยเอาลีทำขึ้นไปเหมือนกันทำไว้เก็บรอเอาเวกเลยนะครับลีโอ้โห มาต่อครับต่อแหมความรู้สึกมามันก็เลยมานะครับนี่หัวขาดนะผมคังแจ5ดาวด้วยดวงดีนะเนี่ยโบนัสทองไป <laughs> ไม่พอนะครับโอเคเลดลินได้ลิโป้ก็ยังโอเควะ โอเคได้เอสปาด้ามา ดวงดีครับดวงดีครับที่ถือว่าดวงดีผมถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับกับการเปิดหาลิโป้โอเคสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ดีกว่าเนาะดีไหมหรือจะเปิดอีกทีนึงเปิดอีกสักแพ็คหนึ่งไหม มันยังเปิดได้อีกแพ็คหนึ่งนะเปิดแถมอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันเพราะว่า มันยังไม่นี่นะ มันยังไม่สุดกล่อง A เปิดแถมอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันครับมา หาหลินแพ็คสุดท้าย ลิโป้มาแล้วขาดตอนนี้ขาดแต่แทโอ เฮ้ยมาสี่ขาดแทโอกับหลินขาดแทโอกับหลินครับผม แทโอกับหลินมา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โหนี่ใครอ่ะ นี่ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะกูฟี่ลืม พวก monster ผมจำชื่อไม่ค่อยได้ทุกทีเลย เมื่อกี้เป็นลิโป้นะครับตอนนี้ไม่ใช่ เป็น ลีน่า นึกว่าจะออร่าอีกนะครับแต่เมื่อกี้สุดยอดจริงๆได้ออร่ามา หลีจิ้งเฮ้ยหลีจิ้งมาเว้ยหลีจิ้งมาต้องขอหลีจิ้งอีกทีจะได้แทโอหลีจิ้ง <laughs> ไม่ได้ครับได้แอเรียลมาโอเคสำหรับวันนี้ก็ คงต้องเอาไว้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวออกไปดูอะไรอีกสักหน่อยดีกว่าไหม เดี๋ยวนะ โอ้สติกเกอร์มาเพียบ จะเต็มหมดยังเนี่ย หมดยังหมดยังหมดยัง8ขาดเดซี่7ขาดน็อกโอเคขาด2ตัวนะครับของผมที่เหลือน่าจะครบแล้วเดี๋ยวต้องไปไล่ตีด่านนะให้ได้แล้วเดี๋ยวจะได้ S มาอีก1ตัวซึ่ง เกินแล้ว <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ